ทายบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบเก้า เจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มัดธายบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบเก้า เจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง โอ้พระเยซู เจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองคราวนี้เปลี่ยนคำว่าเจ้าเป็นเราเนาะ โอ้พระเยซู เราจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง โอ้พระเยซู ให้ข้าพเจ้ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง รักพ่อแม่เหมือนรักตนเอง รักเพื่อนๆเหมือนรักตนเอง รักญาติญาติเหมือนรักตนเองรักเพื่อนมนุษย์ทุกคนเหมือนรักตัวเอง ฮาเลลูยา มัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบเก้า เจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง